สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะนำเสนอสูตรดับล่างนะครับ ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมปี ห้าเก้า ซึ่งสูตรดับล่างนี้นะครับ มีสถิติการดับถูกทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด งวดนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่างวดนี้นะครับ สูตรนี้จะให้เลขดับอะไรนะครับ จากสถิตินะครับ เพื่อนๆดูนะครับ ที่ช่องแรกนะครับ นี่คือช่องงวดนะครับ งวดที่หนึ่ง งวดที่สอง งวดที่สาม งวดที่สี่ งวดที่ห้านะครับ ไล่ไปถึงที่งวด ห้าสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่องเลขนะครับ คือช่องผลรางวัลที่มันออกนะครับ นี่ครับ เลขรางวัลที่ออกนะครับ ต่อมานะครับ อ่า ช่องช่องสีขาวที่มีตัวเลขนะครับ นี่ครับ นี่คือช่องเลขดับนะครับ เลขดับล่างนะครับ ส่วนช่องผลนะครับ อ่า ช่องสีฟ้าข้างหลังนี้นะครับ อ่า ต้องไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมานะครับ ถ้ามีขึ้นมานะครับ คือเลขดับที่ให้นะครับ มันผิดนะครับ อ่า ยกตัวอย่างนะครับ อย่างงวดที่หนึ่งนี่นะครับ ส่วนนี้คือสูตรดับล่างนะครับ เลขที่ออกก็คือหนึ่งแปดนะครับ เลขดับที่ให้คือเลขเจ็ดนะครับ นี่ครับ ดับถูกนะครับ ไม่มีตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวเราไล่สถิติย้อนหลังกันเลยนะครับ เพื่อนๆดูที่ช่องผลไว้นะครับ สีฟ้าข้างหลังนี้นะครับ ช่องสุดท้ายนะครับ ต้องไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมาเลยนะครับ ถ้ามีถือว่าดับผิดนะครับ มานะครับ ดูนะครับ ไล่แล้วนะครับ งวดที่หนึ่งนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ นะครับ ยังไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมาเลยนะครับนะครับ ดับล่างนะครับ เดินดีนะครับ นะครับ เดินดี ดับไป นี่ครับ ดับไปยี่สิบสี่งวดแล้วนะครับ ครบยี่สิบสี่งวดคือสูตรนี้ดับไปหนึ่งปีแล้วนะครับ ถ้าครบอีกยี่สิบสี่งวดนะครับ ก็คือว่าสูตรนี้ดับไปสองปีนะครับ เพื่อนดูนะครับ นี่ครับ สีฟ้าข้างหลังนะครับ ดูนะครับ ไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมานะครับ คือตัวนี้ดับถูกนะครับ ยังดับไม่ผิดเลยนะครับ ดูสถิตินะครับ นี่ครับ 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 สองปีนะครับ เนี่ยสี่สิบแปดงวดคือสองปีนะครับ อ่า นะครับ ไล่มาถึงงวดปีปัจจุบันแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ถึงงวดห้าสิบเจ็ดนะครับ คืองวดที่แล้วนะครับ งวดห้าสิบเจ็ดนะครับ ตัวดับนี้ให้เลขดับคือเลข อ่า ศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับ เลขที่ออกคือสามสามนะครับ ดับศูนย์ดับถูกนะครับ ต่อมานะครับ ในงวดปัจจุบันนะครับ คืองวดวันที่ สิบหก ตุลาคมปี ห้าเก้า นะครับ สูตรนี้ให้เลขดับคือเลข เลขห้านะครับนี่ครับดูช่องสีเหลืองนะครับ งวดปัจจุบันคืองวดห้าสิบแปดนะครับนี่ครับเลขดับที่ให้คือเลขห้านะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะดูคลิปหวยทั้งหมดของงวดนี้นะครับก็เข้าไปดูกันได้นะครับที่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้นะครับในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับซึ่งจะมีการอัปเดตทุกครั้งทุกวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปร่วมติดตามทางช่องทาง Facebook นะครับได้ตามที่อยู่ ยู อาร์ แอล ด้านล่างนี้ตรงคำอธิบายและเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าสูตรดับล่างนี้นะครับจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้นะครับและขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้นะครับจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ